พระเจ้าปเสนทิโกศลราชาพระบรมศาสเด็จมาสาวัตถี จึงเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ โดยไม่ช้านานณเชตวันวิหารทูลข่าวสารทันใด ว่าเดียรถีได้สร้างมณฑป เหมือนดังจะทารก สร้างมณฑปครบครันเตรียมไว้ ข้าพระพุทธองค์ประสงค์ก่อสร้างดังไม้ มณฑป ถวายในพระทศพลณเชตวันมณฑลเป็นมงคลทุกกาลสมัย
คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสังฆเจ้า
เอกองค์พระศาสดา ต่อพระราชา ยาทรงเป็นห่วงใย
11คุณอากาศ8คุณ
ตถาคตมีที่หมายทำปาฏิหาริย์ใส ต้นไม้มะม่วงนั้น
ใหม่
เรื่องมนต์ดบอัน ที่ราชันจะสรรสร้างและวิไล
อาจารย์
เตรียมพร้อมน้อมนำถวายมหาบพิตรจงได้เว้นไว้อย่าสั่งการ ฝ่ายเดียรถีครั้นมีข่าวว่าพระบรมศาสดา จะทำซึ่งปาฏิหาริย์
คุณพระ
นาต้นมะม่วงเท่านั้น ก็สั่งการสิทธินั้นทั้งปวงให้ตัดทุกต้นมะม่วงแม้เมล็ดมิให้มี